เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม FC Mobile นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการอัปเดตใหญ่แล้วนะเพื่อนๆนะสำหรับนะครับกินแร็กนาร็อกแต่ว่าใครที่ยังเก็บนะครับ rank ไม่ครบเนาะ ต้องบอกว่านะครับรอบนี้คือเล่นง่ายมากเพื่อนๆนะ ผมนะครับใช้เวลาไม่นานนะในการเก็บทั้งสามโหมดนะครับวันนี้ก็จะมาแชร์ trick ต่างๆในการเล่นเนาะในแต่ละโหมดนะครับ ก็ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะสำหรับนะครับโหมดแรกเนี่ยดวลตัวต่อตัวนะครับ ก็เรียกว่ากดเรื่อยๆเนาะนะครับ ของรางวัลนะฮะเพื่อนๆเนี่ยจะได้จากการเลื่อนชั้นเนาะซึ่งผมเอาแค่ขึ้นแชมป์พอนะอันนี้ผมไม่เอานะ ถ้าใครอยากได้ก็ไปเล่นนะครับ จะได้มาเชเพิ่มสองตัว ซึ่งผมมองว่าไม่คุ้มไปเล่นอย่างอื่นโหมดอื่นดีกว่า นะครับหลักๆเนี่ยขึ้นแชมเปี้ยนได้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้นะครับ ตัวเนี่ยขายได้หนึ่งตัว ขายไม่ได้หนึ่งตัวแล้วก็มาเชลโน่นะครับนี่ นะครับแล้วก็จะมีนี่ฮะในส่วนของการขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า นะครับของรางวัลค่อนข้างโอเคเลยนะเพื่อนๆนะ นะครับถึงซีซั่นหน้า ก็ดีเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวซีซั่นหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาไต่กันอีกเนาะนะครับนี่ ที่ตัวเฮดนะของรางวัลจะเหมือนกันนะฮะเนี่ยนะครับได้มาเชเพียบเลยเพื่อนๆนะนะครับทั้งสามโหมดอ่ะโหมดแรกก่อน วี เอ เนาะนะครับส่วนอันนี้ผมเก็บแค่สี่ดาวพอนะผมไม่ไหวจริงๆนะแบบที่ต้องมานั่งใช้เวลาเป็นหลายๆชั่วโมงเพื่อจะขึ้นยี่สิบดาวถ้าเกิดห้าสิบดาวนี่ผมว่า ต้องสุลต่านนิดนึงอ่ะเออนะแท็กติกก็ส่วนหนึ่งนะครับ นักเตะส่วนใหญ่ดวงอีกส่วนหนึ่งโอ้หลายอย่างเลยฮะ มานะครับแผนแรกใน วี เอ เนี่ยนะครับ วี เอ เนี่ยผมค่อนข้างนะครับลองมาหลายแผนเหมือนกันซึ่งแนะนำเป็นหลังสามนะครับข้อดีของหลังสามเนี่ย เวลาที่เราบุกนะครับจะไม่มีตัวพวก แอล บี อาร์ บี นะครับขึ้นไปเปิดเนาะหลักๆเนี่ยก็จะมีตัวประมาณนี้ฮะเนี่ยแถวหน้าเนี่ยห้าตัวเนี่ยนะฮะวิ่งขึ้นไปนะครับทำประตูนะฮะเป็นหลักเนาะตัวนี้มีขึ้นมาบ้างนะกุลิตกับไรกาดเนี่ยบางครั้งนะน้อยมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ยพวกคู่หน้าแล้วก็คู่แถวที่สอง สามตัวเนี่ยครับ ฉะนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสในการยิงโอกาสในการทำประตูค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับแมตช์นึงเนี่ยตั้งแต่ผมไต่ขึ้นมานะผมก็ยิงประมาณสิบ สิบลูกขึ้นนะแม็กซ์สุดคือสิบสามลูกที่ยิงได้เนาะนะครับก็เรียกว่าแผนนี้นะครับ วี เอ เล่นง่ายมากนะลองไปใช้กันดูเพื่อนนะสามห้าสองเนาะนะครับต่อไป Head to Head เนี่ยนะก็อยู่ที่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับเมตานี้ ตัวตอกเล่นยากนะครับเนาะถ้าเป็นไปได้นะครับยูเซบอกเลยว่าได้มาโคตรมันโคตรง่ายนะครับแบกจัดเลยเพื่อนๆนะ ยูเซบิโอนะครับแนะนำเล่นเป็นหน้าสี่นะครับต่อบอลนะไม่ต้องแบบว่าวิ่งเปิดมงหรือว่า เอ่อสับหลอกนะฮะทะลุช่องอะไรพวกเนี้ยเนี่ยหน้าสี่ค่อยต่อบอลนะผมว่าแผนเนี่ย เล่นง่ายที่สุดแล้วนะตั้งแต่ผมเล่น Head to Head มาหรือผมถนัดแผนนี้หรือผมชอบเกมบุกก็ไม่รู้นะเข้าไปเข้ามาหาช่องนะครับแล้วก็ยิงนะฮะ ก็เหมาะกับ Head to Head นะครับแล้วก็ Manager นะ Manager ผมก็ใช้แผนนี้เหมือนกันเนาะนะครับ กองกลางเนี่ยถ้าเกิดใครแลกเดอะบอยไว้ใช้เดอะบอยเป็นเดอะบอยก็ได้นะหรือจะใช้เป็น วิเอล่านะครับหรือจะเป็นไลกาดก็ได้นะแต่หลักๆผมขอกุลิตตัวหนึ่งนะครับหรือจะเป็นกุลิตคู่กับ ใครเดีย จูดลิงแฮมนะหรือวิลลิงแฮมคู่กับใครก็ได้นะกองกลางเอาที่แบบมันมียิงไกลยิงไกลค่อนข้างดีเนาะนะครับกองหน้านะครับผม แอล ดับเบิลยู เนี่ยริเบอรี่ก็ดีนะ เอ่อสองเท้านะครับนะตัวนี้เล่นดีนะหรือจะเป็นเน็ตเวทร้อยเจ็ดเป็นซอนทึงมินก็ยังเล่นได้เนาะนะครับแต่ว่าใครมีริเบอรี่ก็จัดไปแต่เดี๋ยวถ้าซีซั่นหน้านะมีตัวตึงกว่านี้เองนะร้อยสิบเอ็ดเนาะ หน้าครับผมหน้าผมนี่ค่อนข้างเชียร์ยูเซนะหรือนะครับจะเป็นอาร์ไนเปเล่ก็ได้เนาะ ซี อาร์ เซเว่น เล่นดีมากนะครับ ซี อาร์ เซเว่น กับยูเซผมใช้คู่นี้แล้วก็เยเคเล็กก็พอเล่นได้นะแต่ไม่ได้โหดมากมายนะครับเออนะต้องบอกไว้ประมาณนี้ ปีกขวาครับผมเชียร์เป็นแกเรตเบลซาร่าเมสซี่อันนี้ได้หมดเลยนะครับไปดูแท็กติกกันนะครับผม แท็กติกที่ผมใช้เล่นเนาะนะครับก็จะเป็นนี่เลยฮะเพื่อนๆนะ แท็กติกนะครับในส่วนของ ความเร็วนะครับความเร็วหัวเป็นสองนะส่งบอลหนึ่งเพราะว่า หน้ามันเยอะถ้าส่งไกลเนี่ยนะครับโดนตัดบอลโดนยิงหายเลยแล้วการเล่นผมเน้นเป็นบุกเลยนะนะครับแล้วก็คุมตำแหน่งอิสระนะครับ อันนี้แคปไว้ได้นะเพื่อนๆนะเผื่อใครดูไม่ทันนะครับหรือพอคลิปก็ได้นะส่วนบุกนะครับผมใส่เป็นแนวโน้มส่งบอลหนึ่งแนวโน้มการเปิดบอลหนึ่งนะแล้วยิงนี่คือเน้นสองไกลเลยเพื่อนๆนะ นะครับส่วนการตั้งรับนะครับผม การตั้งรับนะฮะผมใส่เป็น กดดันสามนะครับเนาะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามนะฮะเวลาเขาบอลมาเนี่ยบางที มันจะหลุดนะครับหลังเรามีสี่ตัวกองกลางสองตัวบางทีกองกลางขึ้นไปเติมบอลนะฮะระยะห่างเป็นหนึ่งเก้าล้าเป็นสองนะครับแล้วคุมพื้นที่นะครับผมลองเอาไปใช้กันดูนะเพื่อนๆนะแท็กติกนี้แผนนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างเนาะหรือใครที่เซฟแล้วก็ยินดีด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็กกันแล้วกันเนาะเพจผมเก็บไว้แล้วกันนะครับก็ เจ็ดพัน กว่า นะครับน่าจะได้ของรางวัลจากกระดานกลุ่มอีกแหละแล้วก็กิลลีนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพรุ่งนี้เดี๋ยวผมน่าจะมา stream นะครับเกม FC Mobile ยังไงก็ สามทุ่มเจอกันนะเพื่อนๆนะยังไงก็ฝากมาดูนะฮะฝากมาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาไต่ rank รับของรางวัลกันเพราะว่าของรางวัลรีนะฮะพรุ่งนี้นะครับ rank รีพรุ่งนี้นะเพื่อนๆนะเนี่ยฮะ รีพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาไต่รับของรางวัลกันเนาะรีน่าจะประมาณ ช่วงเก้าโมงสิบโมงนี่แหละนะครับเนาะเดี๋ยว ดึกๆเจอกันแล้วก็ลีกน่าจะรีด้วยนะทุกคนนะเนี่ยของรางวัลนะครับ นี่ฮะของรางวัลก็รีด้วยอ่ะแล้วก็ทัวร์นาเมนต์เนาะ ทัวร์นาเมนต์นะครับไป เดี๋ยวผมเลือกก่อนรอบนี้ผมว่าผมจะลงด้วยนะเออแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะมาคัดคนเข้ากิวออกกิวด้วยนะใครที่ไม่ค่อยเล่นนะครับต้องขออนุญาตนะเอาออกนะนะฮะแล้วก็เปลี่ยนให้คนที่เล่นเยอะๆนะครับ มาช่วยกันเล่นนะครับตรงนี้ใครอยากเล่นนะฮะบอกได้แจ้งได้นะเพื่อนๆนะถ้ามีคนสนใจเยอะอาจจะทำนะครับเป็นไลน์กลุ่มหรืออาจจะเป็น อะไรสักที่หนึ่งเอาไว้พูดคุยกันเนาะนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะเพื่อนๆนะมาแชร์แค่นี้แหละนะครับจะบอกว่าตั้งแต่เล่นมานะครับครั้งแรกเลยที่ขึ้นแชมป์ได้สามโหมดนะครับเพราะว่าเกมปรับมาให้ง่ายขึ้นแล้วของรางวัลก็ดีขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม